โรคไตอาจอยู่ใกล้กว่าที่คุณคิด แม้ว่าโรคไตจะเป็นโรคที่รุนแรงแต่สิ่งที่น่าเศร้าคือมักไม่มีอาการชัดเจนในระยะเริ่มต้นทำให้หลายคนไม่ได้รับการวินิจฉัยทันท่วงที ซึ่งอาจนำไปสู่ผลร้ายแรงในอนาคต แต่อย่ากังวล บทความนี้จะช่วยคุณในการตรวจหาสัญญาณเตือนโรคไตระยะเริ่มต้นที่คุณอาจไม่เคยสังเกตเห็นมาก่อนรวมถึงให้คำแนะนำเพิ่มเติมเกี่ยวกับการป้องกันและการรักษา สิ่งที่คุณควรรู้ โรคไตมักไม่มีอาการชัดเจนในระยะเริ่มต้นอาการที่พบบ่อยอาจเป็นอาการทั่วไป เช่นอ่อนเพลียหน้ามืดชื้นปัสสาวะน้อยลงหรือบวมบริเวณขา กลุ่มความเสี่ยงสูงได้แก่ผู้ป่วยเบาหวานผู้ป่วยความดันโลหิตสูงผู้ที่มีญาติสายตรงเป็นโรคไตและผู้สูบบุหรี่ การตรวจเพื่อการวินิจฉัยรวมถึงการตรวจเลือดการตรวจปัสสาวะและการตรวจอัลตราซาวด์ แล้วทำไมเราถึงต้องใส่ใจกับโรคไตมากขนาดนี้ เพราะโรคไตเป็นโรคเรื้อรังที่สามารถนำไปสู่ความพิการหรือแม้แต่ความตายได้การตรวจพบและรักษาตั้งแต่เนิ่นๆจึงเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่ง คำถามที่น่าสนใจ คุณรู้หรือไม่ว่าการดื่มน้ำมากเกินไปก็อาจเป็นอันตรายต่อผู้ป่วยโรคไตบางกรณี อย่าลืมติดตามบทความต่อไปเพื่อเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพไตของคุณ และอย่าลังเลที่จะแบ่งปันความคิดเห็นกับเราในช่องคอมเมนต์ด้านล่าง